สวัสดีครับผมแอดมินชามุกิจะไฟครับผม ครับใครที่ซื้อของกับพี่JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเราจะเซตเสียง set up sound ให้เทพๆแบบนี้โดยใช้กีตาร์เทพๆอย่างเช่นตัวนี้ Tom Madison นะครับเป็น drop top ด้วยนะครับตัวนี้นี่นะครับ มือหนึ่งเนี่ยเกือบ 200,000 เลยนะครับแสนปลายๆเลยนะครับนะนำเข้ามาอีกนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้คือไม่ได้โชว์อะไรแต่ว่าเราตั้งใจให้เห็นนะครับในการกระทำว่า เรา เป็นมืออาชีพมากพอแล้วแอมที่ใช้ขอโทษนะครับ Marshall Cab Mesa Boogie นะครับเราใช้อุปกรณ์ set up อย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อของกับเราเนี่ยนะครับก็จะได้ sound เทพๆ sound เขาเรียกว่า sound ระดับศิลปินหรือระดับโลกเล่นกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับนอกจากความชัดเจนแล้วเนี่ยคือมันครบจบจริงๆความชัดเจนการรีวิวที่ชัดเจนการส่งของแพ็คของยังชัดเจนอีกด้วยโอ้โหนะฮะไม่ซื้อกับพี่JUMBOH GUITAR FIRE จะไม่รู้จะไปซื้อกับใครแล้วนะครับคือได้ sound เทพๆแบบนี้สายจงสายแจ็คเราใช้อย่างดีเส้นละเกือบ 2,000 บาทนะครับ2เส้นก็ปาเข้าไปแล้ว 4,000 เข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือมั่นใจได้เลยนะครับนะในเรื่องของอุปกรณ์การ set up อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับเราเรียกว่าระดับมืออาชีพเลยนะครับระดับมืออาชีพแน่นอนนะครับนะครับแล้วเนี่ยครับก็จะมีลูกค้าเนี่ย add กันมาทักกันมาทั้งวันอยู่แล้วนะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย เราเซตอะไรไว้ให้บ้าง นะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรกเป็นเสียง clean ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับกีตาร์มันดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับการ set up ไม่ต้องห่วงเลยคือดีแน่นอนนะเป็นเสียง clean chorus บ้าง ประมาณนี้อันดับต่อมาเป็นเสียงแบบว่าครั้นๆเอาไว้โซโล่ มันก็จะมีเสียง delay แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือโซโล่แบบ crunch ๆนะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ต่อมาเป็นเสียง rhythm เห็นไหมครับ คือมีความเป็นเนื้อของกีตาร์แล้วมีความหนักแน่นแล้วมีความสุขุมนุ่มลึก แล้วที่สำคัญคือไม่โหวกเหวกโวยวายไม่หอนนี่คือปิด volume อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับพอเปิด volume มานะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการ set up ระดับเทพระดับมืออาชีพ คุณคิดดูว่าถ้าคุณอยู่บนเวทีแล้ว sound กีตาร์คุณเป็นแบบนี้ ปิดแค่ volume เฉยๆก็เงียบแล้วเห็นไหมครับ เห็นครับนี่แหละครับนี่คือ ผมเอาประสบการณ์ในความเป็นมืออาชีพในการประกวดกันแล้วแต่นะผมชอบสายประกวดนะเดินสายประกวดอะไรอย่างนี้เนาะ หลายๆคนนี่เป็นเพื่อนในเฟซก็จะเห็นกันบ่อยอยู่แล้วเนาะนำประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีแอมป์เทพๆแบบนี้ยืนยันการันตีได้เลยว่า sound ที่ออกมาผมชอบแตกแอมป์นะผมก็เลย เอาจำเสียงของแตกแอมป์นะเนี่ยมาปรับใช้กับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าใครที่ชอบ Marshall หรือจะเป็นตู้ Mesa Boogie อยู่ตรงนี้ เหมือนแน่นอนนะครับ เหมือนแน่นอนไม่ใกล้ไม่ 100% ก็ใกล้เคียงนะครับอ้าวจัดไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงโซโล่ เสียงโซโล่ก็จะมีความหนาหนานวลนวลเนื้อเนื้อหน่อย แล้วก็จะมี delay reverb เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับ บางคนบางท่านเนี่ย มีไว้ครอบครองอยู่แล้วมาดูคลิปนี้บอกว่าเอ้ยทำไมกูปรับไม่เหมือนพี่เขาว่าอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ <laughs> มีเหมือนกันไม่ห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะฮะก็อย่างที่บอกไปก็คือเราเป็นมืออาชีพทางด้านการปรับเสียงการ set up อยู่แล้ว เรารับ set up ทั้งกีตาร์ทั้งเอฟเฟกต์เราเป็นมือกีตาร์โซโล่นะครับเรารู้ดีว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการเสียงแบบไหน แล้วเราจะเสกให้คุณได้เลยนะครับ อย่างเช่นศิลปินอะไรก็แล้วแต่เงี้ยเราสามารถจะ set up ให้ได้หมดนะครับ ทุกศิลปินเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการใส่พวก control ไว้ด้วยนะครับ ก็คือการ boost overdrive เข้าไปนะครับ ให้เสียงมันว่าค้างยาวหรือหนักแน่นมากขึ้น เห็นไหมครับเวลาเรา boost ไปมันก็จะหอนเลยนะครับเพิ่มสัญญาณความแรงของ gain เข้าไปอีกนะ เห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คือ เล่นแบบนี้คุณดูแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะเรากล้าพูดและเราก็กล้าการันตีของในร้านเราได้เลยนะครับ ทุกอย่างเรา set up ได้หมดนะทุกอย่างเพราะว่าเรามีหมดนะครับทุกยี่ห้อทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับอ้าวจัดไปใครอยากได้ BOSS ME-80 ตัวนี้รีบจัดเพราะว่าตัวนี้มีเข้ามาอีกเพียบนะครับนะฮะมันมีเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนวันต่อวัน เพียบเลยเนาะ โอเคฝากไว้ด้วยกันนะสำหรับ JUMBOH GUITAR FIRE ซื้อขายไม่พอแลก turn ได้ด้วยนะครับมามี 25 อยาก turn BOSS ME-80 ได้ไหมได้ครับจัดไปครับผมนะอ่ะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ใจดีพูดเพราะคุยง่ายๆจัดไปนะครับมาที่นี่จบแน่นอนเรื่อง sound เรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆจัดไปครับ